พูดยังไงล่ะ พูด
ตอบได้บ่เท่า
คุมรถทำ
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวเก่งกับน้องลาตรีก็มาอยู่ที่เตาถ่านคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย
มาคือเก่าเฮ็ดตูบประตูคูนคือเก่า
โดย
มื้อนี้ก็พากันใส่เส้นเตรียมสิเข้าผามื้อนี้
เตรียมสิแอ้มฟ้าให้เพิ่นเนาะแอ้มฟ้ากระจาด
แม่นหาก็ใส่ได้ 2-3โต
มาสวยพี่น้องมื้อนี้อากาศหนาวแฮงบ่ไหว
แม่น ตื่นเช้าบ่ได้
หนาวหนาว
กว่าสิได้ออกเรือนได้ตื่นมาก็ได้
แม่นเราต้องใส่อันผ้าอันบ่แม่นใส่เส้นบ่เพิ่นเอิ้นน่ะ
แม่น
จั่งได้อันใส่ผ้าเนาะ
แม่นได้ไว้ยึดผาไว้
จั่งได้แอ้มฟ้าแม่น
อยู่ทางให้เขาเวลาบ่มั่งกับพ่อเฒ่าเหลือท่า
แอ้มฟ้ากระจาดแล้วพี่น้องบัดนี้มื้อนี้เนาะ
ให้น้องลาตรีจับให้คือเก่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวเก่งก็สิเฮ็ดซอยเพิ่น
เฮ็ดเวียกคือเก่ามื้อนี้ก็
แม่น
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ก็มีแต่ว่า เฮ็ดเบิ่งนำกันนั่นแหละมีแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดก็
แอ้มฟ้ามื้อนี้ เด็กๆก็
จะเอาตะปูบ่ เฮ้ย เขาเรียกว่าจะเสียเอาเพียง
พ่อตู้สบายดีเด้อ โดยสบายดีหลายๆมั่ม
สบายดีสบายดี
สบายดี สบายดีพระคือพระเมื่อกี้
เพิ่น <laughs>
เอฟซีตกใจ
สิมาตอกเบื้องนี้อีกบัดนี้พี่น้อง หนาวอีหลีเด้อมื้อนี้นะ หนาวแฮง สิตอกใส่ มื้อนี้ลมแรงอีหลีพี่น้อง ลมลมเลย
นั่งดังไฟครับ
ปูแป้นก็พอดีแล้วอันช่วงแลงพี่น้องเอ้ยปูแป้นก็เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีกับตรงไหน
ทางนี้ก็ทางอ้ายเก่งเพิ่นปู
แต่เสา
ทางลุ่มอีก
ประตูนี้นะ
เฮาก็ตัดมาต่อกันเนาะทาง
เล็กลง
ลุ่มนี่ก็
ไม่
ทางเทิงพู้นก็ไอ้ม่ำกับไอ้ธงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ต่อไป
แปด
ลงมือเนาะเพิ่นปูก็งามพี่น้อง
พ่อบ่มีคนจับ
ได้
เออ
ได้
ซอเสีย
ตอกป๊อกมาเดียวนะ
ได้ละเก่งน้ำนะ
แล้วเพียงเล่งลง
4 6 7 เนาะ
ตาเฮาเซลได้ตาเฮา
นอนเบิ่งแล้วขอบประเดียวมันก็
8 มิล
ตาเฮา
แล้วเลย
บ่เส้นละ
เซลได้ เอาบ่เนี่ย
ดันลง ดันลง เอาลง
เอามือเฮาหลับเราอย่าไปถึงเราบ้างนะบ่เนาะ
มา
ตาไปถึงเขาจะได้แล้ว
เฮ้
ได้บ่
ได้แล้ว แล้วมันยกไปทางน่ะ
ตอกเส้นใส่ก่อนเนาะจั่งเตรียมพี่น้องใส่ผ้า
ได้ปาก
ทาง หลังเนาะทางนี้ทางเป็นทางข้าง แอ้มมื้อนี้
เอ็นที่สองที่กลาง นี่พอเท่านี้ เรียบร้อย ก็เอาลง เอา เล็บ ดอกทิ้งอากาศเลย นี่พอเท่า เรื่อยมานี่ ดอกเล็บไม้ก่อน นี่ ดอกไม้เนาะเนาะ โอ้มันนี่หลายค้อน ขับรถ นะเอ้ย เอาเจ้าอะไร อ๋อนี่ เอาตัวนี้ก่อน
ใส่แบบพอดีพอดีเนาะพี่น้องบ่ห่างปานใดเพราะว่า เวลาเราใส่ไม้มันจั่งได้ตอก ใส่ผ้ากระจาดเนาะเราก็ได้ตอกคือเก่า จั่งมีแนวยึดผ้ากระจาดไว้ มื้อนี้มีแนวตอกสองอันพี่น้อง <laughs> ตอกช่วยกันเนาะ อากาศน่ะลมลมมื้อนี้นะ
สอดเครื่องตอนเสียงงอนะนี่ ต้องเครื่องงอ
ตอนนั้นบ่หัก
โอเคตอกนั่น
เอาอะไร
นี่เจ้าตอกจิกเลยตลาด
ก็ได้
เน็บไปทางข้าง นั่นแหละโอ้ตลาดเก่งแล้ว
อืม
นี่บ่ให้มันหยุด บ่ให้มันโผล่ออกมาต่อเขา ฟาดแห้ง นั่นแหละ เน็บ เฮ็ดชาวลาใหญ่เด็กน้องโตโน่
แล้วอะไรเงี้ยแล้วเนาะ
จะมาใหม่กำลังใจเสมอ
อะไร พี่ชาย
พอจะให้กำลังใจคือแบบว่าแห้งเลย นี่สองดอกพอแล้ว
จับเอามือจับจับดูรุมรถหานะจ้ะ เอามือหาหับรถ
อานนท์ของไผแนวตัดนะเอานำแหน่หาเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเหี้ยนะ ของไผเลย
ห้องในนี่แหละ
เอาโลด จับอันนั้นไหม
เอาดิ
เดี๋ยวสิเอาไปถิ่มนะ บ่รู้จักเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เครื่องตัด ตัดอันนี้ก่อนเนาะ
ถ้าจะไว้จะเยี่ยมรถหมู่นี่ฮะ
3
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเลย
ทั้งน่ะทั้งพี่ก็ใส่บ่
แค่รถไปดิฮะ
ใช่
ทั้งนี้ก็ตอกเนาะ
ใช่
เออ
ซ้ำกันบ่
6 3 5ไหน
โอ้ยหนูดี
เอาวะ
อ่ะ
เฮ้ย
ซ้ำโตเรา
จะผ่าเด้อผ่าตกสิตีนเด้อ
บ่จับ มันบ่จับผ่ามันบ่ลิ้นผ่า
ผ่าเอามันเอา
อืม
หมดแล้ว
มองประเภทขอนต่อขอนซีแล้วมันโค้ง
อ่ะ ยับไปไกลแม่ไม่อย่ามันเจริญไปนี้
ประตู
เอานี่มาดิ แม่เจ้านี่จะพวกฝรั่งนี่สิ
น้อยเนาะตัวนี้เนาะ บาก
ตอนนี้อยู่กลาง
โอ้ยภาษาลาวเพิ่งกับมา มันจะได้เลย
ลูกเอ้ยน้อยกับพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่คนเดียวต้นหมดอยู่ <laughs> บ่ได้ย้านอิหยังเนาะ
อาจารย์มา อาจารย์มาตัดใจ
มันสิเอาบ่เอาขึ้นอ่ะนะคะ
ต้องเอาทางใดครับ <laughs>
เจ้าถึงจะได้ดิ
ฮะ
เอาไปเชิญหาเองนะ
ดึงออกนอกมาจากกลาง อันทางนี้เป็นไดมา
มาลุยยามเช้าต่อพี่น้องเอ้ยเนาะไอ้ม่ำไอ้เก่ง
ดึงมาข้าง
พ่อตู้คูณเพิ่น
ไปเลย
อากาศหนาวเนาะเพิ่นนุ่งสุดแบบ อันนั้นแน่พี่น้องมื้อนี้
ให้เขาเจ้าบากให้เขาเจ้าใส่กลางเลย
<laughs> หนาวแฮง
อันนี้นี่ สาวลาใหญ่แม่น้องโตโน่
เด้อกันหน่อยเด้อกันหน่อย
<laughs>
แม่น้องโตโน่มาเร็ว
เพิ่นเอิ้นนี่สองเทื่อแล้วเด้อ
<laughs> บากและตอกเด้อ
กลาง
ไม้แล้วมันละบาง ผ่ามาทาคู่ผ่า
ป้ามายืนตรงนี้มองโตมาใส่หัวตายเลย
ใส่ขางก็ได้
ป้าจะมาเทียมมันมาตีข่อยไป มามี่มาซอยเวียกบ่มา ใจเด้อ
เตียนเตียน อ่ะ
นี่ไอ้อย่าบอกไว้อย่าบอกไว้
เอาน้องสา
น้องสาวขึ้นอ่ะ คิดว่า
ตาสองสา
ด้วย
ซับแล้วก็ตอกเลย ซับตัวนี้
ข้างหน้าเพิ่นก็หากันมาแต่ป่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปหาหยังไปหานกเนาะ ไปหาอาหารป่า <laughs> ไปหาอาหารป่าว่าเสือสีฟ้านี่
มาตอกไหม
สบายดีเด้อ
สวัสดี
ทุกคนไปตอกคนไหม
เอามาใช้กระปูค่ะ
มาแล้วกันตอกเลยมา
โซซีมือแล้วเนาะลองเบิ่งดู
เอามาเลยกระปูค่ะ
อุ้ย
เอาใส่ท้องเสือได้ละ
แล้วกูเลย ฮะ
เอาใส่ท้องเสือเด้อ
ไปแม่พอบนอื่นเลยเนาะ
นั่งลงนั่งลง เออนั่งอยู่
อืมไม่ค่อยอยากได้หยัง
เดี๋ยวตะปูมาแล้วแม่ยอไปเรื่อยๆนี่โอ้บ่ได้ตอกเนาะ
นั่งจับกันก่อนเด้อ
เอามาแม่
ต่อข้างนั่นเนาะบัดนี้
ตัวนี้ตัวน้อยใส่กลาง
เอามาให้แน่ยัง
เจ๊เจ๊เจ๊ เอา
ไปเมื่อไปลูกป้า
จับได้ยังได้ตอกได้ยัง
จะมาตอกเส้นข้างนี้
ใหญ่เยอะเลยนะ
มาดีไป
ใหญ่
<laughs>
ตอกทั้งลุมเลย
ตอกไว้เบิดก่อนพี่น้องมันจะง่ายเนาะเวลาเราเฮ็ดแล้วเราจั่ง
เบิ่งน้ำเด้อตอก
ใส่ผ้าเลย
ตรง
นะ ตีมือ
เออใส่ทั้งขอบ
เออ
บ่แม่น
ใช่
มาลิ้นเนี่ยนะ
บ่แม่น
บอกมาใส่ตัวเด็ก
ถึกแล้ว
เอา มาใส่ตัวเด็กเอา ยังไปยังมาเอา บ่ได้น้องนี่ เอาเขาทางขางมา มาตัดออกมาได้ยังมั้ย
ขีดเอาตะปู
อย่าพาเถอะ ได้ป่ะตัวนี้ฮะ
พอแล้วมันได้ขนาดนั้น
มาลูกมา
แล้วลง
ตอกเครื่องก่อนเลย
มาอย่าไปสอบเพิ่นมา
มาเลย
ไป
ไปไปไปเข้าได้แล้วไปเอามาไปนะคะ เมื่อไปเรียนสอนอยู่ไป
อย่าพาคนท้องให้คอยต่อแล้วก็
ลินของไอ้ลินของไอ้
ทงต่อออกมาทง
เนาะ เอา
แต่ว่านี่นะ
ไปเลย เอาเลยท้อง
เออตอกเลยเจ้าละไง
บ่เขาทำ
โอ้ยเจ้ากับสั่งเข้าใจ
เจ้าละไงนี่งามเด้องามเด้อ
เฮ้ยยังเมียตัวเองเลยเนาะ
โอ้หมดทุกคนงามหมดทุกคน
ไปไปเลี้ยงแบบไป ไปไปขี่ล้อไป
โอเคเอาลายไงของไงสมั่มแล้วบัดนี้
มามามา พี่จะมาเล่นอยู่พี่ฉันมาจะไปวัดทางพี่ พี่มาเล่นในทางนี้
บ่
มาเล่นในทางนี้มามาลูกมานิวมาอะไร
กูไปใส่เบอร์
นิวมา
หนึ่งสองสาม
ข้างนอก ให้
พ่อตู้คูณเพิ่นก็ ตัดไม้ให้
เฮ้ยโอ้ย
ทางแม่เฒ่าเพิ่นน่ะถมถ่านพี่น้องเอ้ยถมถ่านเพราะว่ายังบ่แล้วเด้ถ่านข้างนะ
โอ้ย
เพิ่นถมถ่านอยู่ เอื้อยน้อยก็กำลังตัดพดเนาะ บรรยากาศมื้อนี้น่ะหนาวหนาวพี่น้องลมพร้อมสวยเติบเลยพากันมา ทางพุ่นก็ปลิวไปเบิดเครื่องของก็ได้โพดหรือยังวะ พายุพี่น้องมือพายุมาเนาะ พากันมาเฮ็ดเวียกมื้อนี้ก็ได้ ช่วยกันพี่น้องหลายคนเนาะ เรือนรวมพี่น้อง <laughs> ช่วยกันคนละมือ สิเตรียม ตีผาแล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะก็พากันใส่ไม้เส้นทางข้างมันก่อน ตอกใส่หลายคนก็แล้ว
พี่ก้อนเลย
ทางนั้นก่อนเนาะ 12 144 150
มามา ไปเมื่อไปลูกไปเมื่อกัน
แน่นเลยบัดนี้เนาะ
ปะตระปะตระอีหยังอีก
เช่น ภาษาอะไรเธอ อาซิงอาซองเลยเหรอ
ประตูนะเราจะให้แอมลงเลยทางกลางโลกแล้ว
โพโพโพอีพิมพาไปละพิมพาไปอยู่ไปลูกพิมพา
ประตูทางนี้บ่ประตูให้ทางนั้นก็ว่าขึ้นทางนั้นเนาะ
มันวนเพิ่นนะไป ไป
เอาเงินครัวดิไปเถ่าลง
ไปไปลูกไป
ก็ดี
เงินครัว
ไอ้จักสติงวะ
เลย สูงกว่า
โพอีพิมพาไปเลยพิมพาไปเลย
มันจังบ่ได้เฮ็ดกันได้มันสิดวงคุณแล้ว
ไปเอาไปอันนี้ก็ไปเอาไปไปไป
โตมันยิงเลยเออที่
เอื้อยน้อยเพิ่นมาแล้วตัดพด
พอเฒ่าเอาเลื่อยมาดูพอเฒ่า อันนี้
ตัดพด
เลื่อยอยู่เทิงก็ได้
ไม้เนาะอยู่ทางพู้นแหละ
เลื่อยอยู่เทิง แบบหาตัวใหญ่หน่อยหนึ่ง
ลงมานอน
ไม่เออ
ตีเป็นโต๊ะนะ
เต่าสิติ ฮะ
เฮ้ยไปเลยเห็ดเองเนาะฟันเห็ดเอง
เออนั่นก็ได้ เอาถ้าเอาขึ้นยกขึ้นขึ้นเทิง อีกตัวหนึ่งให้ตัว นั่นก็ได้แล้วก็ตัวนี้
สบายดี
มีห้าไป
เออ
สบายดี สบายดี สบายดี
ได้บ่อาหารป่านะ
อาหารป่ามื้อนี้บ่ได้ช่องมื้อแล้วบ่ได้มา
จับมันตะปูมาด้วย
<laughs> กำลังงงอยู่อาหารป่า
ช่องมื้อแล้วบ่ได้อาหารป่า
ได้อยู่เนาะเอาเข้าเลย
ร้อย
ยัดใส่ถุงส่งเนาะอาหารป่า <laughs> คือสินัวคัก
ได้แหละอาหารป่าอยากจะทงสุก
ยัดใส่ถุงส่งเด้
ยกมีแต่อาหารป่าตัวเดียว
ร้อย
คือสินัว
ห้า
เป็นความละตีว่าได้คือสินัว
ออกเข้มๆบ่
อัน ล่า
จับเด้อ
มื้อน่ะเจ้าคุดอันนั้นพอดีงูมันออกมาเนี่ยค่ะ
แม่นบ่
แล้วก็แมวได้แมวหลัดมันไว้
อืม
อันนี้เทียนก่อนเด้อ
ย้านเด้เนาะ
เพราะมันเป็นโพรงใหญ่เนาะ
คือซีเมนแมวค่ะตกมันแหละมันถึงเนี่ยแล้วมันดิ้นกลับคืน
เทียนแล้วหมดแล้วบ่
เนาะลง
ตัวนี้ใส่น้ำขอบ
เออลงมันกลับลง
ป้าเขายังยืนป้าเขายังยืนจะทำได้อยู่มองเนี่ย
<laughs>
แล้วบ่เพียง
อันนี้บอลนี่นี่นี่
เทียนก่อน
นี่นี่
เออหูบักไก่นี่มองเนี่ย
แถวนี้แหละ
พ่อเฒ่าเพิ่นตัดไม้ไว้ก่อนเนาะ
แล้วมันลงคืนนี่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 
เอามาพี่ก็ได้บ่เฒ่าเฮาสิเหนื่อยดอก
บ่อยโพงูไป
แล้วก็ยังทางหน้าพี่น้องบัดนี้ก็ตีใส่ทางหน้าอีก
เออมันลงมันดิ้นลงแล้วค่ะผู้ที่เขาอย่างมากไม่
เราจั่งแอ้มบาดเดียวเนาะจั่งแล้วเอาเลย ยังเหลือแต่ประตูพี่น้องเราแอ้มแล้วแล้วก็ อากาศลมเนาะบรรยากาศก็ลมมื้อนี้
ตายอยู่เนี่ย
มาเฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้องเอ้ยทางอ้ายเก่งเพิ่นก็
เด้อจะดีนะคะ
แทกอยู่
ร้าน
ก่อนเราสิตอกไม้
ไม่ทางเด้ อยับยั้งใจช่วยในไร
มีแต่ว่าจั่งใดก็สิขอจบคลิปให้ทางอ้ายเก่งเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อเนาะฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ แต่ว่าคลิปนี้ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี